สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ มาชมบ้านพร้อมที่ดินสวยๆค่ะ JK โน๊ะคัดสรรมาให้ชมกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ บ้านแปลงนี้นะคะ พร้อมอยู่เลยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา บ้านสวยบรรยากาศดีค่ะ เข้าซอยไป 1 กิโลเศษนะคะ ก็จะถึงบ้านแปลงนี้นะคะ ตัวบ้านกว้าง 120 ตารางเมตรค่ะ มีห้องนอนใหญ่ 1 ห้อง พร้อมวิวภูเขาสวยๆ มีห้องน้ำในตัว มีห้องน้ำในห้องนอนเล็กอีกด้วยนะคะ มีห้องครัว ห้องโถงที่ดินถมแล้วค่ะ แต่ยังถมไม่หมดเท่านั้นเอง เนื้อที่ขนาด 3 ไร่ 35 ตารางวา ราคา 13 ล้านบาท ภาษีออกคนละครึ่ง เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ อยู่ใกล้ถนนมิตรภาพ 1.8 กิโลเมตร ห่างจากตลาดหมวกเหล็ก 3 กิโลเมตรนะคะ บรรยากาศดีเงียบสงบ ไม่วุ่นวาย ไม่แออัดค่ะ สนใจจับจองติดต่อโทรคุยก่อนได้ นัดหมายเข้าชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ